สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนบินลัดฟ้าลงใต้กันไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปพักผ่อนกับคาเฟ่บรรยากาศชิลๆจิบกาแฟอร่อยๆที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปดูกันเลยครับว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง
I've seen a lot of change,
คาเฟ่แรกนะครับ เราไปกันเลยที่คาเฟ่แสงแดด
been through a lot of
คาเฟ่นี้นะ ครับ หลังจากที่ใครมี
things are not the same as they were a year ago.
การแวะไหว้พระที่วัดไอ้ไข่หรือวัดเจดีย์เนี่ย
Be okay,
ออกมาจากหน้าวัดนะครับ เราก็จะเจอคาเฟ่นี้เลยครับ
move on each and every day. The past is where it stays,
ภายในคาเฟ่นะครับเขาก็จะ แบ่งโซน
way back a year ago.
ออกเป็นสองโซน โซนที่เป็นห้องแอร์ก็จะเป็นส่วนที่เป็นของบาริสต้าชงกาแฟแล้วก็
I've changed for the better this
ขายเครื่องดื่มนะครับ
I thought I would never be
ภายใน ร้านนะครับก็จะมีทั้งกาแฟแล้วก็เบเกอรี่ให้เลือกรับประทานกันเลยนะครับ
just to say I'm alright.
ส่วนของ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโซนที่เป็น
And for the first time in a long time, I'm alright.
โซน Open Air นะ ครับ เครื่องดื่มที่เราสั่งมาทานวันนี้ครับ ก็จะเป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับ
Through a lot of pain, some things are not the same as they were a year ago.
ซึ่งกาแฟที่นี่นะครับเขาจะมีเมล็ดให้ เลือกครับเลือกระดับความขมตามเรา
But all will be okay.
ต้องการได้เลย
I move on each and every day.
จะคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน คอ กาแฟเนี่ย
The past is where it stays,
ต้องชอบร้านนี้แน่ๆเลยครับ
way back a year ago.
บรรยากาศภายในร้านนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน Open Air ก็แสงแดดก็จะเข้ามาทุกด้านของบริเวณ Open Air นี้เลยนะครับ ก็จะตรงกับคอนเซปต์ของร้านครับ คือร้านแสงแดด คาเฟ่ต่อไปครับ คาเฟ่นี้จะอยู่ที่ในตัวเมืองนะครับ ชื่อว่า corectto นะครับ การจอดรถของร้านนี้ครับ เราก็จะหาที่จอดหน้าร้านริมทางได้เลยนะครับ เข้ามาภายในร้านนะครับ ก็จะมีเมล็ดกาแฟให้เลือกเช่นเดียวกันครับ คั่วเข้ม คั่วกลาง คั่วอ่อน ก็จะมีให้เลือกได้ มีเบเกอรี่นะครับ ซึ่งเป็นเบเกอรี่โฮมเมด ให้เราเลือกรับประทานได้หลากหลายครับ ทั้งครัวซอง พาย แล้วก็เค้กนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะมีโต๊ะจัดห่างๆไว้นะครับ ตามคอนเซปต์ช่วงนี้ก็คือเว้นระยะห่างนิดนึง อาหารที่เราสั่งมารับประทานนะครับ ก็จะเป็นอ่าอเมริกาโน่เหมือนเดิมครับ ก็แล้วก็เป็นตัวอ่าฟักทองนะครับ ที่เป็นพายฟักทอง ก็รสชาติของเบเกอรี่ก็คือจะไม่หวานมากนะครับ ก็ตัวเนื้อฟักทองก็จะลื่นๆ อร่อยๆครับ คาเฟ่ต่อไปนะครับ คาเฟ่นี้จะอยู่ที่สิชลนะครับ อยู่ในส่วนหนึ่งของโรงแรม Sichon Cabana นะครับ ชื่อว่า Bluesufe นะครับ เดินเข้าไปนะครับ ก็จะต้องเดินไปสุดทางนิดนึงครับ เพราะว่าคาเฟ่เนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ริมชายหาดเลยนะครับ อยู่ข้างๆกับตัว Sichon Cabana เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในส่วนที่สั่งกาแฟนะครับ ก็เขาก็จะขายทั้งกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของเบเกอรี่ด้วย กาแฟก็เลือกเมล็ดได้ครับ ว่าจะชอบเมล็ดแบบไหน เมนูเครื่องดื่มก็จะมีหลากหลายนะครับ มีทั้ง เมนูปั่น เมนูเย็นที่ให้เลือกมากมายเลยครับ มีเบเกอรี่ทั้งตัวเค้กแล้วก็ครัวซองนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่เราสามารถมานั่งรับประทานเครื่องดื่มได้นะครับ หรือว่าก็จะสั่งอาหารจากส่วนของทางโรงแรมมารับประทานด้วยก็ได้นะครับ ส่วนบริเวณนี้ครับก็จะเป็นจุดที่นั่งทานเครื่องดื่มนะครับ ก็จะอยู่ริมทะเลเลยนะครับ นั่งพักผ่อนชิลๆชมบรรยากาศริมทะเล ฟังเสียงคลื่น ฟังเสียงนกแบบพักผ่อนสบายๆบริเวณนี้ได้แบบนั่งยาวๆได้เลยครับส่วนตัวเครื่องดื่มนะครับ ที่เราสั่งมาก็เป็นอเมริกาโน่เช่นเดิมครับ ก็รสชาติใช้ได้เลยนะครับ สำหรับร้านกาแฟบรรยากาศดีๆแบบนี้ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนของขนมเป็นเค้กมูสช็อกโกแลต รสชาติก็โอเคเลยนะครับ ตัวเค้กก็ไม่หวานเกินไป ไม่เลี่ยนเกินไปค่ะ ทานคู่กับกาแฟก็ลงตัวเลยครับคาเฟ่ต่อไปครับ เราไปกันที่หมู่บ้าน Kiriwong ครับ คาเฟ่นี้มีชื่อว่า The Kiriwong Village นะครับ ซึ่งตัวคาเฟ่เนี่ยก็จะตั้งอยู่บนเหมือนเป็นลักษณะภูเขานะครับ ทำให้แบบว่าถ้าขึ้นไปดื่มกาแฟด้านบนก็จะมองลงมาเห็นวิวของหมู่บ้าน Kiriwong ได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ซึ่งภายในคาเฟ่นะครับ เป็นช่วงที่แบบว่าคนยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ก็บรรยากาศก็จะค่อนข้างสบายๆนะครับ ก็จะมีขายทั้งอ่าเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่ม ถ้าเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นส่วนของรีสอร์ทก็จะมีอาหารคาวขายด้วยนะครับ ก็จะมีแยกทั้งส่วน Open Air แล้วก็ส่วนภายในร้าน ส่วน Open Air ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงที่นั่งชิลๆ แล้วก็จะเห็นตัวลำธารที่หมู่บ้าน Kiriwong ได้อย่างชัดเจนนะครับ เราก็สามารถมานั่งดื่มกาแฟดื่มเครื่องดื่มบริเวณนี้นะครับ แล้วก็นั่งได้ยาวๆเลยครับ อากาศก็สดชื่นครับ ไม่ ไม่ร้อนมากเกินไปนะครับ แล้วก็คนน้อยด้วยนะครับ ที่นี่ก็มาอุดหนุนแวะเวียนมาเที่ยวที่นี่กันได้นะครับ ถ้าแวะมาที่หมู่ บ้าน Kiriwong ร้านสุดท้ายนะครับที่จะพาไปในทริปนี้นะครับก็คือเป็นร้านโรตีบังบ่าว หลังจากที่ใครรับประทานอาหารปักใต้แบบเผ็ดๆมาแล้วนะครับ เราต้องมาปิดท้ายด้วยของหวานขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะครับ ก็คือโรตีบังบ่าว เขาก็จะมีทั้งเมนูโรตีแล้วก็เครื่องดื่มที่เป็นคู่กับโรตีเลยก็คือชาชัก หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มอื่นๆ ก็จะมีให้เลือกแบบหลากหลายนะครับ ในร้านเขาก็ยังมีอาหารคาวขายด้วยนะครับ ก็จะเป็นอาหารอิสลามซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ โรตีก็รสชาติดีครับ มีไส้ให้เลือกหลากหลาย อันนี้จะเป็นโรตีมะพร้าวอ่อน ก็จะมีมะพร้าวอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็เอาโรตีจิ้มกับนมข้นหวานก็จะอร่อยฟินๆกันไปเลย แล้วก็ส่วนโรตีกรอบก็กรอบอร่อยมากๆครับ แล้วก็อื่นอาจะเป็นโรตีช็อกโกแลตนะครับ ก็รสชาติอร่อยกรอบเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่กินอาหารเผ็ดๆมาก็แวะมาตบท้ายของหวานที่นี่ก็รสชาติลงตัวอร่อยหวานนอนหลับฝันดีแน่นอน จบแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวคาเฟ่ที่นครศรีธรรมราช ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ